นี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการทำปัดน้ำฝนขึ้นเวลาเราต้องการจะล้างรถนะครับ เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ ก้านน้ำฝนไม่สามารถดึงออกมาได้เพราะติดฝากระโปรงหน้านะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมกุญแจก่อนนะครับ ให้กุญแจอยู่ในรถนะครับผม ครับผมจะกดที่ปุ่มสตาร์ทโดยไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ โดยกดครั้งที่1นะครับ ไฟจะขึ้นสีเหลืองด้านขวา กดครั้งที่2นะครับ ไฟจะขึ้นสีเขียวด้านซ้ายนะครับ กดครั้งที่ 3 ไฟจะหายเลยนะครับ ต่อมาครับดูที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ผมจะกดลง1จังหวะนะครับ สังเกตนะครับก้านปัดน้ำฝนจะขึ้นมาและค้างอยู่นะครับ เมื่อผมต้องการให้ที่ปัดน้ำฝนลงนะครับ ผมจะกดก้านปัดน้ำฝนขึ้น1จังหวะนะครับผม หรือกดก้านปัดน้ำฝนลง1จังหวะก็ได้ครับ เพื่อเป็นการยกเลิกครับ เห็นไหมครับก้านปัดน้ำฝนลงมาแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ที่ผมนำมาเสนอนะครับ ยังไงหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ข้อมูลที่ดีไปในการใช้งานของรถ MG ZS นะครับและ MG ในรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม